ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาวารินชำราบเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐสังกัดกระทรวงการคลังตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสี่สิบแปดทับหนึ่ง ถนนสถลมาตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่บนถนนสายหลักซึ่งเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมมีรถโดยสารสาธารณะรถยนต์รถจักรยานยนต์รับจ้างที่สามารถมาใช้บริการที่สาขาได้มีวัตถุประสงค์ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตรสำหรับการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรมบริหารงานโดยนายเกษมสุธรรมวิจิตรผู้จัดการสาขามีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนโครงสร้างการบริหารงานสาขาประกอบด้วยงานบริหารสินเชื่อลูกค้ารายย่อยการบริหารจัดการหนี้งานการเงินการธนาคารและงานกลยุทธ์มีพื้นที่ให้บริการ สิบหก ตำบลธกส.สาขาวารินชำราบเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่พักกลางวันในช่วงที่มีการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จัดให้มีการตรวจคัดกรองก่อนเข้าใช้บริการมีระบบคิวและพนักงานคอยให้คำแนะนำในการขอรับบริการจัดให้มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการโดยการจัดทำแผนติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกและปรับปรุงจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องมีป้ายนำทางเพื่อไปสู่จุดบริการภายในอาคารสำนักงานออกแบบอาคารสถานที่โดยคำนึงถึงผู้ใช้บริการที่เป็นผู้พิการผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์นอกจากนี้ยังจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่น้ำดื่มแว่นตาสายชาร์จโทรศัพท์และบริการโทรศัพท์ฟรีจัดให้มีพื้นที่สีเขียวมีบริการห้องน้ำที่สะอาดพื้นที่ภายในสำนักงานเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการธนาคารให้ความสำคัญกับการรับฟังหรือคำแนะนำการบริการของลูกค้าได้มีช่องทางการรับฟังความคิดเห็น สิบเอ็ด ช่องทางได้นำระบบ Smart Card Reader มาใช้สนับสนุนการให้บริการโดยเชื่อมโยงกับระบบทะเบียนราษฎร์และเชื่อมโยงกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการใช้ฐานข้อมูลร่วมกันธกส.วารินชำราบจัดประชุมพนักงานเพื่อค้นหาปัญหาหรืออุปสรรคและได้นำไปปรับปรุงการให้บริการมีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็นและจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมมีการรณรงค์ให้พนักงานตระหนักถึงประโยชน์ของการอนุรักษ์และประหยัดพลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนธนาคารสนับสนุนงานด้านนวัตกรรมและความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการเกษตรตลอดจนสนับสนุนสินเชื่อเพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อธุรกิจหลักและนำไปวิเคราะห์เพื่อให้บริการลูกค้าได้ถูกต้องรวดเร็วปลอดภัยตามนโยบายป้องกันความเสี่ยงและการถูกคุกคามทางไซเบอร์มีช่องทางการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านเครื่องบริการอิเล็กทรอนิกส์และพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่องได้แก่แอปพลิเคชันธกส A-Mobile Plus มีระบบออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นอกจากนี้ยังมีบริการนอกสถานที่ถึงบ้านลูกค้า โรงพยาบาล กรณีเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเดินทางมาทำธุรกรรมด้วยตนเองที่สาขาธกสสาขาวารินชำราบมีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ พนักงานมีทักษะในการให้บริการริเริ่มพัฒนาการให้บริการจนเกิดความประทับใจแก่ผู้รับบริการ และตระหนักถึงหัวใจหลักของการให้บริการ มุ่งมั่นใส่ใจบริการพร้อมขับเคลื่อนบริการภาครัฐในชีวิตวิถีใหม่ โดยคำนึงเสมอว่าประชาชนเป็นบุคคลสำคัญ เพื่อพัฒนาการดำเนินงานของธกสสาขาวารินชำราบเป็นองค์กรชั้นนำในเรื่องของการให้บริการในระดับที่ดียิ่งขึ้น
ธกสสาขาวารินชำราบ พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center เพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย